วันนี้ขอรับบทเป็นวัยรุ่นศาลายา พานักศึกษามาดูคอนโดใกล้มหาลัยกันหน่อย กับโครงการ KAVE SALAYA จาก ASSETWISE ที่เด็กในมอต่างก็เมาว่าคอนโดใหม่ล่าสุดในศาลายานี้ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า มาพร้อมกับส่วนกลางที่ตอบโจทย์กลุ่ม target วัยรุ่นที่มีไลฟ์สไตล์หลากหลายแบบพวกเรา ด้านในโครงการจะเป็นอย่างไรนั้น ไปกันเลยจ้ะเพื่อนๆ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นตินา <laughs> ซีนเมื่อกี้มันคืออะไร
ก็คือรับบทผู้ประกาศข่าวเสา
<laughs> ผู้ประกาศข่าวสาว คืออย่างนี้ทุกคนคอนเซปต์ของการรีวิวในวันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นโครงการที่อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยเนาะครั้นจะให้พิธีกร2คนซึ่งจบจากมหาลัยมาพันกว่าปีอย่างพวกเราเนี่ยมารีวิวกัน2คนมันก็ไม่ได้ เราก็เลยจึงเชิญนักศึกษาฝึกงานของ CondoNewb ก็คือน้องเทียนเชิญจ้าเชิญน้องเทียนเนี่ยเข้ามาร่วมพูดคุยกับเราในการรีวิวคอนโดวันนี้ด้วย เนื่องจากว่าเราอยากได้มุมมองของนักศึกษาที่มีต่อคอนโดโครงการที่เป็น campus คอนโดนี้จริงๆเนาะอ่ะก็เดี๋ยวให้ตินนาเนี่ยพาน้องเทียนเนี่ยเข้าไปพักผ่อนใน sales gallery ก่อน
โอเค
ใช่เดี๋ยวเราขอพูดถึงเรื่องของทำเลก่อนนิดนึงเนาะอ่ะโอเคไปจ้ะ
ไปจ้า
bye bye ทีนี้ทุกคนเรื่องของทำเลของตัวโครงการ KAVE SALAYA เนี่ยนะเขาเป็น campus คอนโดที่มีจุดเด่นเรื่องของการอยู่ใกล้ถนนใหญ่ด้วยอย่าเรียกว่าใกล้เรียกว่าติดเลยดีกว่า แต่นอกจากความอยู่ติดกับถนนใหญ่นะทุกคนตัวโครงการเนี่ยเขาเป็นโครงการที่เป็น campus คอนโดฉะนั้นเนี่ยเขาจะอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตศาลายา ในระยะเพียงแค่ 750 เมตรเท่านั้นครับซึ่งในบริเวณเดียวกันมันก็จะเหมือนเป็น hub ที่รวบรวมสถานศึกษาไว้มากมายเลย ทั้งโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์วิทยาลัยนานาชาติ วิทยาลัยนาฏศิลป์ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ และก็ยังมีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ด้วยครับ ฉะนั้นตัว target ของโครงการนะครับทุกคน นอกจากตัวนักศึกษาและก็นักเรียนในสถานศึกษารอบๆโครงการแล้วเนี่ยก็ยังจะมีบุคลากร จากทั้งมหาวิทยาลัยและก็โรงเรียนต่างๆ เป็น target ของตัวโครงการอยู่อีกด้วยครับ และก็เนื่องจากตัวโครงการเนี่ยเขาอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยมากๆทำให้แหล่งความอุดมสมบูรณ์เนี่ยมีค่อนข้างที่จะหลากหลายเลยด้วยครับ ร้านอาหารตามสั่งเอ่ยร้านสะดวกซื้อ ตลอดจนห้างสรรพสินค้าเนี่ยก็อยู่ในละแวกเดียวกันหมดเลย แต่ถ้าเกิดอยากได้ห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่และก็มีความเป็น lifestyle mall หน่อยเนี่ยมีรถตู้จากในมหาวิทยาลัยวิ่งไปเซ็นทรัลพลาซ่าศาลายา ใช้เวลาแค่ 10-15 นาทีเท่านั้นครับ ส่วนเรื่องการเดินทางนะครับทุกคนถ้าเกิดเป็นรถยนต์เนี่ยถนนเส้นที่อยู่ด้านหน้าโครงการเลยเนี่ยก็สามารถที่จะลัดเลาะไปออกยังถนนเส้นต่างๆ ได้ หรือว่าจะใช้ทางยกระดับบรมชนนีเนี่ยในการเข้าออกเมืองทางเส้นปิ่นเกล้าก็สามารถทำได้อย่างสะดวกเช่นกัน แต่ว่าในอนาคตเนี่ยก็จะมีการเดินทางระบบรางที่จะมาถึงตัวโครงการด้วยครับ ก็คือในอนาคตเนี่ยจะมีสถานีรถไฟฟ้าศาลายา เป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อน สายบางซื่อตลิ่งชัน ที่จะวิ่งเข้าไปเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายต่างๆ ที่สถานีกลางบางซื่อเดินทางสะดวกแน่นอนครับ จบครับทุกคนเรื่องของทำเลเนี่ยวัยรุ่นอย่างเราๆชอบแน่นอน มีครบทั้งบุฟเฟ่ต์หมูกระทะชาบูเซ็นทรัลพลาซ่าอะไรเอ่ยต่างๆ และในอนาคตเนี่ยก็ยังมีรถไฟฟ้าที่อยู่ใกล้ๆกับตัวโครงการด้วย เดี๋ยวต่อไปให้ตินาพาทุกคนไปดูภาพรวมตัวโครงการและก็ข้อมูลตัวโครงการข้างในกันครับ
ในส่วนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวข้อมูลโครงการกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูตัวข้อมูลโครงการนะคะ เดี๋ยวขอถามน้องเทียนนิดนึงว่าที่พี่เบนรายงานตัวทำเลไปเมื่อกี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างชอบหรือเปล่า
ก็ดีนะคะ ใกล้มอเนี่ยแค่ 750 เมตรเอง แล้วก็ยังมีห้างเซ็นทรัลที่นั่งรถตู้ได้เพียงแค่ 10 นาทีเอง ก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลย แล้วก็ยังมีสถานศึกษานะคะ ใกล้ๆตรงเนี้ยเยอะแยะมากมายเลย ถือว่าดีมากๆเลยค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวข้อมูลโครงการกันเลยดีกว่า รับรองว่าต้องชอบมากกว่านี้แน่ ๆ เลย โครงการเคฟศาลายาเป็นแคมปัสคอนโดมิเนียมความสูง 7 ชั้นจำนวน 3 อาคาร บนที่ดินประมาณ 4 ไร่ริมถนนศาลายานครชัยศรี มีจำนวนยูนิตพักอาศัยทั้งสิ้นเนี่ย 588 ยูนิต และยูนิตเพื่อการพาณิชย์จำนวน 1 ยูนิต พร้อมที่จอดรถ 177 คัน มี type ห้องให้เลือกทั้งหมด 8 type ดังที่ขึ้นข้อมูลให้ดูนี้เลยค่ะ โดยจะแบ่งเป็น 2 แบบใหญ่ ๆ นะคะ นั่นก็คือ Simplex ในชั้นที่ 2 ถึง 6 และ Vertical Suite ในชั้นที่ 7 ค่ะ ส่วนภาพรวมโครงการนะคะ เมื่อเราเข้ามาด้านหน้าสุดของโครงการเนี่ยก็จะผ่านป้อมรปภค่ะ โดยด้านในข้างป้อมรปภเนี่ยก็จะเป็นส่วนของยูนิตเพื่อการพาณิชย์ ซึ่งด้านบนเนี่ยก็จะเชื่อมต่อกับอาคาร A เป็นพื้นที่ส่วนกลางก็คือ Creative Lobby และ Co-Idea Space เป็นพื้นที่ให้มานั่งรวมกลุ่มกันทำการบ้าน คิดงานหรืออ่านหนังสือติวหนังสือกันได้ค่ะ จากนั้นนะคะเข้าไปด้านในค่ะ ตัวอาคารทั้ง3เนี่ยก็จะเรียงเป็นแนวขนานไปกับถนน มองเผินๆเนี่ยคล้ายตึกโรงเรียนเลยค่ะ โดยในชั้นที่ 1 จะเป็นส่วนของพื้นที่จอดรถ ส่วนส่วนกลางและล็อบบี้ค่ะ ซึ่งจุดเด่นของสวนส่วนกลางในโครงการนี้ก็คือ มีขนาดที่ค่อนข้างกว้าง แล้วก็แบ่งฟังก์ชันการใช้งานได้หลากหลายมากค่ะ ทั้งพื้นที่นั่งเล่นที่เป็นบาร์ซึ่งจะซ่อนตัวอยู่ริม water feature ที่เป็นเหมือนกับลำธาร มีสนามหญ้า มีต้นไม้ใหญ่ เป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนที่อยู่กึ่งกลางอาคารอย่างเป็นส่วนตัวค่ะ จากนั้นนะคะในชั้นเดียวกันนี้ก็จะมีล็อบบี้ของทุกอาคารรวมกันอยู่ที่อาคาร B ค่ะ ทางโครงการนะคะจะเรียกว่า sharing lobby ค่ะ การออกแบบก็จะเป็นพื้นที่ที่connect กัน 2 ชั้น ด้านในก็จะมี Fun Space ที่โครงการจะวางเป็นโต๊ะพูลแล้วก็football table เอาไว้ให้ค่ะ รวมทั้งยังมีboard game arena console and VR room สำหรับเล่นเกม Music Studio สำหรับซ้อมดนตรี และก็ยังมีCave Theater อยู่ในบริเวณเดียวกันด้วยค่ะ แต่ยังไม่หมดแค่นี้นะคะสำหรับถ้ำของศาลายา เพราะว่าในชั้น 2 ของตึก C เนี่ยก็ยังมีพื้นที่ส่วนกลางอีก โดยเราสามารถเดินเชื่อมจากอาคาร A มาเจอกับ The Gym ซึ่งเป็นฟิตเนสของโครงการอยู่ติดกับสวนที่ชื่อว่า Botanic Garden และสระว่ายน้ำที่มีฟังก์ชัน Hydro Massage and Jet Pool แล้วก็ยังมีจากุชิด้วยค่ะ และส่วนกลางส่วนสุดท้ายนะคะที่อยู่ติดกันนั่นก็คือเคฟคาเฟ่ Co-Kitchen และ Fit Studio ค่ะ ต่อไปเป็นส่วนกลางส่วนสุดท้ายจริง ๆ แล้วค่ะ โครงการนี้เนี่ยส่วนกลางเขาเยอะจริง ๆ เลยค่ะ ส่วนกลางที่ว่านี้นะคะจะอยู่ที่ชั้นดาดฟ้าค่ะ โดยจะมีทั้งแบบนั่งเล่นขั้นบันได และแบบเปิดโล่งเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างจ๊ะน้องเทียนส่วนกลาง
พูดเลยว่าว้าวมากนะคะ เพราะว่าแบบมีหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์เหมาะกับวัยรุ่นอย่างหนูที่ไม่ชอบทำอะไรเดิมๆซ้ำๆนะคะ นี่แค่อยู่แบบในคอนโดเดียวนี่สามารถทำได้หลายอย่างมากเลย ว้าวมาก
งั้นพร้อมที่จะไปดูห้องตัวอย่างหรือยังจ๊ะ
พร้อมมากค่ะ
งั้นเราไปดูห้องตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะ ไปจ้า
ต่อไปนะครับทุกคนไปดูห้องตัวอย่างกันครับ ห้องตัวอย่างที่ CondoNewb พาทุกคนแล้วก็น้องเทมาดูวันนี้เนี่ยมีทั้งหมด 2 ห้องด้วยกันเป็นแบบ one bedroom vertical suite ที่เป็นห้อง loft และก็ one bedroom extra ครับ ห้อง type one bedroom vertical suite นะครับทุกคนจะมีขนาด 22.90 ตารางเมตร และก็เพดานเนี่ยสูง 4.8 เมตรครับ ส่วน type one bedroom extra เนี่ยจะขนาด 28.81 ตารางเมตร และก็เพดานสูง 2.5 เมตรครับทุกคน ห้องทุกห้องเนี่ยจะขายแบบ fully fitted ราคาต่อตารางเมตรจะอยู่ที่ 75,000 บาทนะครับ ค่าส่วนกลางเนี่ยถ้าเป็นห้อง simplex หรือห้องแบบเพดานปกติ 2.5 เมตรเนี่ยจะอยู่ที่ 48 บาทต่อปี แต่ถ้าเกิดเป็นห้องแบบ vertical suite ที่เป็นห้องเพดานสูงเป็นห้อง loft เนี่ยจะอยู่ที่ 58 บาท คิดเฉพาะพื้นที่ชั้นล่างเท่านั้นครับ และสิ่งที่ลูกบ้านจะได้เหมือนกันในทุกยูนิตเนี่ยก็คือ 1 Digital Door Lock ใช้งานได้ทั้งรหัส ลายนิ้วมือ คีย์การ์ด และแอปพลิเคชันครับ 2 เฟอร์นิเจอร์ทั้ง built-in และก็ลอยตัวครบเซตเลย 3 เครื่องปรับอากาศของไดกินเป็นระบบอินเวอร์เตอร์ขนาดแตกต่างกันในแต่ละ type 4 แท็บเล็ตของ n e s t และก็ Bluetooth Sound System ครับ อ่ะ มาเทียนเราไปดูห้องกัน ห้องนี้เนี่ยเมื่อเราเข้ามาถึงเนี่ยเราจะเจอในส่วนของพื้นที่ใช้งานก่อน ก็คือจะเป็นครัวแบบปิดด้วยอ่ะแล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ในส่วนเดียวกัน
อือฮึ ว้าว
ตัวชุดครัวเนี่ยทางโครงการเขาจะ built-in ให้เราเป็นชุดแบบนี้เลยอ่ะเป็นครัวที่ถือว่าใช้งานได้เนาะถ้าเกิดหนูมีแบบหม้อสุกี้หรือว่าเตาไฟฟ้าที่มันเคลื่อนย้ายได้ก็คือวางตรงนี้ได้เลยเนื่องจากว่าเขามีปลั๊กไฟมาให้ด้วย
เลิศ อ่าฮะ
และก็นี่จากด้านบนแท็บเล็ตของ n e s g a t e น้องเทียนอันนี้หนูต้องชอบแน่นอนนะว่าเป็นแท็บเล็ตที่สามารถที่จะเชื่อมต่อกับบลูทูธได้
ใช่
และในห้องเนี่ยมีลำโพง
ก็คือเต้น
ใช่ แล้วก็เปิดเพลงแล้วก็ dance ในห้องได้ทำปาร์ตี้ทำอาหารไปปาร์ตี้ไปใดๆได้
ลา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 
และในชุดครัวที่เขาทำมาให้นะครับทุกคนก็จะมีในส่วนของชั้นวางของด้านบนแบบนี้ด้วย
อือฮึ
มีอ่างล้างจานที่ขนาดค่อนข้างใหญ่และก็ลึกมาก รวมถึงตู้หน้าบานด้านล่างเนี่ยเป็นตู้ที่เก็บของได้ แล้วก็หน้าบานเป็น soft close ด้วย และก็ยังไม่หมดแค่นี้ที่แบบเฮ้ยพี่เบน ที่มันแบบทำอาหารพอไหม พอมีอันนี้ด้วยน้องเทียน
ว้า
เป็นแบบเปิดมาปุ๊บหนูก็อ่ะรับบททำอาหารทำต่างตรงบริเวณนี้อ่ะก็สามารถทำได้อย่างสะดวกเลยด้วย
ว
แล้วก็ติดกันตรงนี้เป็นพื้นที่วางตู้เย็น
เลิศ ดีมาก
พื้นที่วางตู้เย็นเนี่ยสามารถวางตู้เย็นได้ขนาดสูงสุดที่ 2 บานประตูเลย ก็ถ้าเกิดอยู่ 2 คนตู้เย็นไซส์ใหญ่หน่อยก็คือสามารถวางได้ ทีนี้ตัวห้องน้ำน้องเทียนอยู่ฝั่งนี้ ห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำที่เป็นหน้าตา standard ทั้งโครงการเลย ทุกห้องเนี่ยจะได้ห้องน้ำหน้าตาแบบนี้ทั้งหมดเลย ด้านในเนี่ยก็จะมีเป็นสุขภัณฑ์ต่างๆของคอนโดหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวอ่างล้างหน้า โถสุขภัณฑ์ รวมถึงฝักบัวแบบ hand shower ด้วย แล้วก็ทำไมกระจก
ใหญ่มาก
กระจกชอบมา
แบบจึ้งเต็มตัว
จริงคือกระจกเนี้ยถ้าเกิดสมมติว่าเราเปิดประตูห้องน้ำไว้ ก็ออกจากห้องก็ทำไม ส่อง
เช็ค
จัดแจงซะหน่อยก่อนไปเรียนก็ยังทำได้เลยอ่ะทีนี้เราเข้าไปดูในส่วนของห้องนั่งเล่นกันบ้าง
ได้ได้ ใช่
ทีนี้น้องเทียนห้องตัวอย่างที่เป็นห้องนี้เนี่ยเขาจะเป็นห้องแบบเพดานสูง เพราะว่าเป็น vertical suite เนาะพอเข้ามาเป็นยังไง
สูงจริง
รู้สึกว่ามันแบบโปร่งไหม
โล่ง
ไม่เหมือนอยู่คอนโดเลยเนาะใช่ซึ่งพี่จะบอกว่าแคมปัสคอนโดเนี่ยมีไม่กี่ที่เองที่ทำเป็นห้องแบบนี้
หายใจสะดวก
และเคฟเนี่ยเขาแบบเด่นมากในเรื่องการทำห้องแบบ
อ่าฮะ
loft ในแคมปัสคอนโด ซึ่งถ้าเกิดเราเป็นนักศึกษาปุ๊บเรียนมาเหนื่อยๆเล่นกิจกรรมมาเหนื่อยๆ
จริง
มาพักผ่อนตรงนี้เนี่ยมันเป็นเพดานสูง และก็มีแบบกระจกตรงนี้
ใช
มันก็ทำให้เราแบบผ่อนคลายอ่ะ
่
ทีนี้
feel good มาก
ใช่เรื่องของฟังก์ชันบ้าง ฟังก์ชันของตัวห้องนั่งเล่นนะครับทุกคนก็คือเมื่อกี้อย่างที่บอกว่าได้เป็นประตูกระจกบานเลื่อนแบบ 3 ตอนรางเนี่ยก็ฝังพื้นด้วย
อือฮึ
ทางโครงการเขามีการ built-in ตู้เก็บของตรงนี้ดีไหม
ดีนะ
นักศึกษาของเยอะรองเท้าเอ่ยของนู่นนี่กระจุกกระจิก
ที่สุด
สามารถเก็บบริเวณตรงนี้ได้ แล้วก็บริเวณหน้าตู้เนี่ยก็ยังมีกระจกด้วย เราก็สามารถที่จะเช็คตัวเราเองอีกจึ้งหนึ่งแล้วก็ไปเช็คตรงห้องน้ำอีกจึ้งหนึ่งก็ยังได้
ใช่ และอีกจึงหนึ่ง ใช่
รวมถึงบริเวณเดียวกันนะครับทุกคนเขาก็จะมีการทำเป็นช่องสำหรับเก็บของใต้บันไดด้วยรองรับเลยคนของเยอะอย่างเธอก็สามารถที่จะอยู่ในห้องนี้ได้ <laughs> อย่าง
ได
สบายๆเลย
้
ทีนี้ถัดเข้ามาเป็นส่วนของพื้นที่ที่เป็นliving area จริงจังแล้วก็คือตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะ ดูทีวีหรือว่าทำกิจกรรมตรงนี้ได้ ทางโครงการเนี่ยเขาวาง
เอ็นหย่อนผ่อนใจได้
ใช่พักผ่อนหย่อนใจต่างๆ ก็สามารถทำได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางโครงการเขาวางให้ดูเป็นโซฟาขนาด 2 ที่นั่ง ซึ่งตัวโซฟาเนี่ยเขาจะมีแถมให้แหละ แต่ว่ารูปแบบเนี่ยจะเป็นรูปแบบที่เป็น standard จะไม่ใช่รูปแบบนี้ ทางอันนี้คือทางโครงการเนี่ยเขาตกแต่งให้ดูเฉยๆแล้วก็ตัวผนังเนี่ยในห้องจริงจะเป็นผนังที่เป็นผนังฉาบเรียบ
อือหือ อ๋อ
และก็ทาสีขาว
ว้าว
อันนี้เป็นห้องตัวอย่างเนาะรวมถึงตรงข้ามกันเนี่ยโต๊ะวางทีวีก็ได้นะแต่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งแต่ขนาดเนี่ยเท่ากันสามารถวางทีวีขนาดประมาณสัก
โอ้โหย อ๋อ
45 นิ้วได้ก็คือเป็นขนาดที่ค่อนข้างพอดีกับระยะทีวีตรงนี้เลย
เลิศ
และจุดพีคที่พี่ชอบมากของห้องนี้คือว่าด้านหลังเราจะมีเคาน์เตอร์บาร์ <laughs> ขอเรียกว่าเคาน์เตอร์บาร์ซึ่งจะเป็นเคาน์เตอร์บาร์เข้ามุมน้องเทียนนี่คือมันเข้ามุมและกระจกเป็นกระจกสูง
ว้าว
ถ้าหนูแบบเฮ้ยเราอยากจะมีความแบบ เรียนเสร็จกรุบกริบปาร์ตี้ใดๆ
กรุบกริบ
ตรงบริเวณนี้คือได้ และห้องนี้เนี่ยห้อง vertical suite เนี่ยเขาจะอยู่ในชั้นเกือบบนสุดของตัวโครงการเลยนั่นแปลว่าถ้าหนูอยู่ฝั่งด้านในก็จะเป็นวิวแบบส่วนกลางด้านล่าง
อ่าฮะ
ก็จะเห็นแบบเพื่อนๆนักศึกษามาเดินอยู่ด้านล่าง
กรุบกริบ
แต่ถ้าเป็นห้องที่หันด้านนอกเนี่ยก็จะมีวิวอื่นๆอยู่ด้านนอกด้วย คือเป็น
เช่นพระอาทิตย์ตก
ประมาณนานประมาณนานมันก็จะเป็นแบบว่ามุมที่เอาไว้ทำการบ้านพักผ่อนหรือว่าทานอาหารอะไรตรงนี้คือทำได้ค่อนข้างดีเลย
เลิศนะ
ทีนี้ติดกันน้องเทียนติดกันจะเป็นตัวระเบียง ตัวระเบียงเมื่อกี้ตอนที่ก่อนจะถ่ายน้องเทียนถามว่าพี่เบนระเบียงเขาสูงเท่ากับความสูงเพดานห้องเลยไหมที่ 4.8 เมตร เท่ากัน ตัวระเบียงเนี่ยเขาจะกั้นด้วยผนังกระจกที่เป็นประตูบานเลื่อน 3 ตัวแบบนี้เช่นเดียวกันตัวขอบเนี่ยค่อนข้างสูงฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวเรื่องฝนสาดเข้ามาเลย
ใช่ อือฮึ
ด้านนอกออกไปปุ๊บก็จะเป็นระเบียงเปิดโล่งอีก ก็คือว่าเพดานมันจะสูงมาก
สูงขึ้นไปเลย
ใช่ แต่ว่าเขาก็มีการติดตั้งงานระบบสำหรับติดตั้งเครื่องซักผ้ามาให้หนูด้วย คือนอกจากหนูจะใช้ชีวิตชิคๆที่ระเบียงนี้ได้
อืม
ในวันที่อยากเป็นแม่บ้าน ก็สามารถเอามาซักพงซักผ้าแล้วก็ตากพงตากผ้าตรงนี้ได้เหมือนกัน
เลิศนะ
จริง ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันชั้นล่างที่ค่อนข้างดีนะ พักผ่อนได้เต็มที่เลย
อ้าวแล้วพี่เบนอย่างเงี้ยแล้วเราจะไปนอนตรงไหนอะที่นอนนะ
เรานอนด้านบนอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวขึ้นไปดูกันทุกคน
โอเคได้
ด้วยความที่เขาเป็นห้อง loft เนอะทีนี้พอขึ้นมาด้านบนปุ๊บเนี่ย คือโดยปกติเนี่ยห้องแบบ loft หลายคนจะ concern เรื่องว่าเฮ้ย แอร์มันจะเปลืองไหม เพราะว่ามันเป็นห้องแบบเปิดโล่งค่อนข้างใหญ่แบบนี้เนาะ ไม่ต้องกลัวเปลืองเพราะว่าในห้องนอนเขาก็มีแอร์อีกตัวหนึ่งให้ตรงนี้ด้วยเนาะ แล้วก็เรื่องอีกเรื่องนึงที่เขา concern คือเพดาน
อืม
ห้อง loft ชั้นบนมันจะยืนได้ไหมอะหรือว่ายังไง
คือเหลือเป็นคืบเลย
เหลือจริงๆ คืออันเนี้ยก็คือแบบ
คือ feel good มาก
รู้สึกเหมือนห้องแบบหนึ่งชั้นอีกปกติเลยใช่ปะฉะนั้นเนี่ยห้อ่ง
ใช
loft ของโครงการเคฟเนี่ยถึงแม้จะเป็น campus คอนโดก็จริง แต่ว่าเขาทำห้อง loft ที่เป็นห้อง loft แบบ 2 ชั้นน่ะชั้นบนนี่ทำโอเคมากๆเลย รวมถึงฐานเตียงที่เป็นเตียงคู่เตียงเนี้ยเขาก็แถมให้นะ
จริงค่ะ
อย่างที่พี่บอกเนาะแล้วก็ตู้เสื้อผ้าเนี่ยก็มีการ
โอ้ย
built-in มาให้เรียบร้อยแบบนี้เลย
สุดยอด
ใช่ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยตัวลำโพงบลูทูธก็ยังอยู่ตรงนี้ด้วยทำให้เราสามารถใช่จึงปุ๊บก็คือเจอเตียงแล้วก็คือนอนฟังเพลง
ก็คือจึ้งอีกแล้ว
หรือว่าตอนเช้าตื่นมาแต่งตัวก็ฟังเพลงไปพร้อมจะออกไปเรียนแล้วก็อย่างหนึ่งคือว่าตัวหน้าต่างที่เป็นกระจกของห้องอ่ะก็คือยาวขึ้นมาถึงนี่นั่นแปลว่าเราก็สามารถจะตื่นมาปุ๊บ
ว้าว
เห็นวิวเห็นอะไรเลยได้ นั่นแปลว่าเนี่ยมันเป็นห้องที่นอกจากจะโปร่งแล้วก็คือว่าฟังก์ชันต่างๆ คือค่อนข้างครบด้วยไม่ว่าจะเป็นชั้นล่างหรือชั้นบนเนาะ
อือหือ
ชอบไหม
ชอบนะ
ไม่ค่อยเจอใช่ไหมห้องที่เป็น campus คอนโดแล้วเป็นแบบนี้
ไม่เคยเจอเลย
แถวมหาลัยไม่มีเลย
จริง
ใช่ไหม ใช่
ปกติเห็นแต่คอนโดก็คือคอนโดห้องเล็กๆเข้ามาสี่เหลี่ยมเล็กๆใช
ห้องหนึ่งสตูดิโอใช่ไหมแต่ว่าทางเคสไอสมัยเนี่ยคือเป็นห้องที่ถึงแม้จะขายนักศึกษาขายวัยรุ่นนะแต่เขาใส่ใจนะเขาทำห้องแบบหลายๆ
่ อืม
แปลหลาย ๆ แบบให้มันตอบโจทย์กับชีวิตของนักศึกษาด้วยอ่ะเดี๋ยวต่อไปมีห้องหนึ่งให้ตินาพาเทียนไปดูเป็นห้องแบบชั้นเดียวบ้างแต่ว่าข้างในเนี่ยฟังก์ชันเป็นแบบอยู่กัน2คนด้วยอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน
ห้องตัวอย่างห้องต่อไปนะคะ เป็นแบบ one bedroom extra ค่ะ ขนาด 28.31 ตารางเมตรค่ะ ห้องนี้นะคะน้องเทียนเขาจะตกแต่งมาให้เห็นภาพเลยว่า เราซื้อมาเพื่อปล่อยเช่าสำหรับนักศึกษาที่อยู่ด้วยกัน 2 คนค่ะ
อือหือ
ฟังก์ชันด้านในเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า จากเฟอร์นิเจอร์ที่เลือกแถมมาในห้องนี้นะคะ อย่างเตียงเนี่ยก็จะเป็นฐานเตียงเดี่ยว 2 เตียง ตู้เสื้อผ้าก็จะแยกกันใช้งานได้ 2 ฝั่งค่ะ ที่เหลือก็จะเป็นอุปกรณ์ตามมาตรฐานของโครงการคล้ายกับห้องเมื่อสักครู่เลยค่ะ และเมื่อเราเข้ามาด้านในนะคะ เราก็จะเจอกับส่วนของครัวก่อนค่ะ ครัวเนี่ยก็จะเป็นครัวแบบเปิดค่ะ โดยทางโครงการเนี่ยจะ built-in ชุดครัวเป็นรูปตัว L ค่ะ ให้มาหน้าตาแบบนี้เลย สามารถทำกับข้าวได้นั่งรับประทานอาหารได้ในชุดครัวนี้เลยค่ะ พร้อมทั้งยังมีเครื่อง Nest Gate และ Bluetooth Sound System ในบริเวณเดียวกันด้วยค่ะ ถัดเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่นั่งเล่นที่อยู่ติดกับระเบียงค่ะ ในห้องตัวอย่างเนี่ยทางโครงการวางมาให้ดูเป็นโซฟาขนาด 2 ที่นั่ง แต่พื้นที่ด้านข้างเนี่ยก็ยังเหลือสามารถใส่โซฟาขนาด 3 ที่นั่งได้ค่ะ ส่วนตรงกันข้ามนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่วางทีวี แต่ห้องตัวอย่างเนี่ยเขา built-in ฉากมาให้เนาะทำให้ดูเหมือนว่าระยะทีวีน้อย แต่จริงๆแล้วเนี่ยสามารถติดตั้งทีวีขนาด 40-50 นิ้วได้สบายเลยค่ะ เดี๋ยวส่วนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวพี่ติ๊ดจะพาไปดูห้องนอนเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันเลยดีกว่า
ได้เลยค่ะ
ในตัวห้องนอนนะคะ ตัวอย่างเขาก็จะตกแต่งมาให้ดูเป็นแบบการอยู่รวมกัน 2 คนของนักศึกษาเนาะฉะนั้นเนี่ยเตียงกับตู้เสื้อผ้าก็จะมีการแบ่งแยกกัน แต่ว่าส่วนตัวเตียงเนี่ยติดคิดว่าถ้าเราลากฐานเตียงมาติดกันเนี่ยก็จะกลายเป็นเตียงคู่ได้อยู่ค่ะ แล้วตรงปลายเตียงเนี่ยก็มีการติดตั้งงานระบบสำหรับทีวีแขวนผนังมาให้แล้วด้วย ด้านบนก็จะมีเครื่องปรับอากาศ และในห้องนอนเนี่ยก็ยังมีกระจกหน้าต่างขนาดใหญ่พร้อมบานกระทุ้งมาให้ด้วยค่ะ และสุดท้ายนะคะเป็นห้องน้ำค่ะ หน้าตาและอุปกรณ์เนี่ยก็เป็นมาตรฐานของโครงการเลยหน้าตาแบบนี้ที่เก็บของเยอะกระจกใหญ่มาพร้อมกับฉากกั้นอาบน้ำนิรภัยแบบนี้เลยค่ะ
และนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดของรีวิวโครงการ KAVE SALAYA จาก ASSETWISE ครับ ตอนนี้เนี่ยราคาของตัวโครงการตาม ad หน้าโครงการเลยนะ จะอยู่ที่ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 1.59 ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับทุกคนใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถเข้ามาที่ตัว sales gallery ของเขาได้เลย แต่ขอสรุปก่อนว่าตัวโครงการเนี่ยเขาเป็นโครงการที่เป็นตัวแคมปัสคอนโดเนาะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีความแบบวัยรุ่นมากๆ มีความเป็นวัยรุ่น แล้วก็จะมีความแบบส่วนกลางต่างๆเนี่ยตอบโจทย์กับวัยรุ่นอ่ะงั้นเราก็มาถามวัยรุ่นกันดีกว่าวัยรุ่นตัวจริงว่าอ่ะน้องเทียนชอบอะไรในโครงการนี้บ้าง
อืม ใช่
อย่างแรกนะคะก็คือส่วนกลาง
อืม อืม
คือมันจึ้งมันปังมันหลากหลายมาก
มันเยอะมากใช่ไหม
จริง
ใช่แบบ
คือถ้าเกิดจริงๆอ่ะเรา list ส่วนกลางโครงการออกมา มันมีถึงแบบ 20 เกือบ 30 ส่วนกลางนะ
อืม
ถ้าเกิด list ออกมา
ใช่จ้ะ
จริงซึ่ง
อ่ะชอบอะไรอีก
แล้วก็ทำเล
อืมอืม
ใดๆเพราะว่าแบบว่าเออใกล้ห้างเซ็นทรัล
เออแล้วก็ใกล้ตัวมหาลัยด้วย
ที่สุด
ถ้าเกิดมีมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าสักคันหนึ่งก็สามารถที่จะแบบ
จุบจิบจุบจิบ
จุบจี๊บไปได
สเก็ตไงถ่ายสเก็ต้ไปสิ
เออหนูก็ถ่ายสเก็ตไปได้ใช่ไหมอ่ะ
อ๋อ เลิศอยู่นะใช่อันนี้ก็ดี
ถ้าเป็นส่วนกลางน้องเทียนชอบส่วนกลางอะไรในโครงการนี้ที่สุด
ถ้าอย่างแรกก็
ที่แบบได้ใช้แน่นอน
น่าจะเป็น theater
<laughs> เพราะว่าชอบดูหนังเหรอ
ใช่
ตัว theater ค่อนข้างดีนะ แล้วก็แบบเอ้ยแอบนัดแบบ
กุ๊บกิ๊บ
เพื่อนๆในมหาลัยมาดูหนังเพื่อนๆสนิทมาดูหนังจ้า
ใช่
หรือว่าไปทำกิจกรรมที่ตัวอะไรนะ console
อ่า
room VR room ต่างๆก็ไปเล่นสนุกกันได้เนี่ยส่วนกลางตอบโจทย์นักศึกษา
ใช่
แล้วก็อยู่ใกล้กับแหล่งความอุดมสมบูรณ์รวมถึงอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยเนี่ยเอาจริงๆ2 นาทีถึงเลยนะ ต่อให้เป็นแบบอ่ะมอเตอร์ไซค์จักรยานหรือว่าอะไรคือมันแป๊บเดียวเลย
จริง
แล้ววัยรุ่นเนี่ย
อืม
ใช่
เดินได้แป๊บเดียวกรุบกริบก็ถึงแล้วระหว่างทางมีแบบร้านอาหารร้านสะดวกซื้อต่างๆ
ของกิน
ให้เราแบบเลือกแวะเลือกจับจ่ายกันด้วยเนาะอ่ะแล้วก็อย่างที่บอกเนาะใครที่สนใจเนี่ยตอนนี้ก็ยังสามารถเข้ามาที่ตัว Sales Gallery ได้ก็คืออยู่ตามคือ search Google ว่าเคฟศาลายาได้เลย ตัวโครงการเนี่ยเขาขายเขาแบ่งขายทีละตึกทีละเฟสเนาะฉะนั้นเนี่ยยังมีห้องหลายหลายรูปแบบให้เราได้เลือกสรรกันแต่ว่าก็รีบมานะเพราะว่าเคฟเนี่ยลงทำเลไหนก็ขายดีทุกทำเลอย่างแน่นอน
โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้และอยากติดตามเราในคลิปต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้คอนโดนิวของเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย